อารุสวัสดิ์ทุกคน วันนี้พี่NamDaeng จะมาแนะนำร้านไก่ตัน กล่องสุ่มไก่ตัน Blox Fruits ร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง ถ้าน้องๆสนใจไก่ตัน Blox Fruits นะครับก็ร้านชานมหวานเย็นครับมีให้เลือกมากมายเลยนะครับทุกคนมีทั้งราคา สี่ร้อยห้าสิบ ราคา สามร้อย ก็มีนะครับ อันนี้คือเป็น ไอ ดี ไก่ตันนะครับถ้าน้องๆอยากวัดดวงนะครับก็กล่องสุ่มกล่องสุ่มนะครับมี สอง กล่องสุ่มนะอันนี้คือกล่องสุ่มราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับแล้วก็กล่องสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับไปดูคลิปกันเลย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม AnimeEvolutionSimulator นะครับน้องๆ ก็วันนี้มันจะมีอัปเดตอ่าอัปเดตมินินะครับอัปเดตมินิใหม่นะ นี่อัปเดตมินินะครับเพิ่งเวลาวันนี้ตีห้านับตีห้าเจ็ดนาทีนะ แล้วก็มีอะไรมาบ้างเนี่ยเดี๋ยวขอคัดลอกแป๊บหนึ่งนะครับ อัปเดตมินินะครับ มี สาม ออร่าใหม่ แล้วก็ สาม อันดับใหม่ หนึ่ง อาวุธ ฝ่ายป้องกัน สี่ ห้อง dungeon สิบหก น่าจะเป็น dungeon สี่ นะครับ dungeon สี่ แล้วก็ด่านก็ห้องที่ สิบหก นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ใหม่ก็คือน่าจะมีของมาใหม่นะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่มีด่านมาใหม่นี่ใช่ไหมด่านมาใหม่ก็ไม่มีนะครับ อัปเดตมินิก็ไม่มีด่านนะ ที่มองว่าอัปเดตต่อไปน่าจะวันพุธหรือวันศุกร์นะครับ อัปเดต เจ็ด สองทับสองนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะทุกคน เดี๋ยวดูดิว่าสิ่งประดิษฐ์ใหม่คืออะไรอ่ะ เอ่อโว้วคูณสองสายฟ้า คูณสองเงิน คูณ damage หนึ่งจุดเจ็ดห้า damage นะครับ แล้วก็คูณสาม lucky แล้วก็หูยค่าหนึ่งได้สามผ้าคลุมนารูโตะมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือเปิดไข่ได้สามฟองนะครับ แต่อันนี้ไม่มีเปิดไข่นะ มีพวกโชคมาแบบสายฟาร์มจริงๆจ๋าๆนะจ้าจะอันนี้คุ้มกว่านะครับ แต่สายเปิดไข่แนะนำว่าให้ใส่ผ้าคลุมนารูโตะนะครับ วิธีใส่อันนี้ก็เอ่อให้อ่าตีตัวนี้ครับ ตีตัวนี้ เจ็ดพัน ตัวทุกคน ตี เจ็ดพัน ตัวพี่คิดว่าน่าจะประมาณ สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมงน่าจะเสร็จนะครับ ที่สำคัญพี่มีสูตรนะครับทุกคนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะเอาจริงๆเลยเสร็จเลย คือพลังน่าจะประมาณไม่เยอะมากอ่ะไม่ถึง หนึ่ง เอ็น ก็ได้นะ พลังไม่ถึง หนึ่ง เอ็น ก็ได้นะ คืออะไรรู้เปล่า เหมือนเคยทำคลิปแล้วแหละ คือไปตัวดันนะครับ ไปหาตีตัวดันนั่นเองนะครับทุกคนมาดันนี้เลยดันที่สี่นะครับ นี่ดันที่สี่ดันที่สี่เลย นี่ไงเฮ้ยมีพอดีเลยทุกคนโคตรดี นี่ไง ตัวนี้เลยอุ้ยมีพอดีเลยอ่ะโคตรดีอ่ะตี เจ็ดพัน ตัวแป๊บเดียวครับเพราะพี่มีพี่น่าจะได้ประมาณสี่อันอ่ะเพราะพี่ลงดันสามได้หนึ่งอัน แล้วก็ใส่ผ้าคลุมได้สองใช่ไหมเป็นสามแล้วก็ปกติได้หนึ่งก็เป็นสี่นะครับพี่ได้สี่อันนะทุกคน คือตอนนี้พี่ตีหนึ่งอันได้สี่อันนะครับ ตอนนี้นะครับจำนวนอยู่ที่ห้าหกห้าหกถ้าพี่ตีตัวเนี้ยอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นห้าหกหกศูนย์นะครับเพราะพี่ตีได้สี่ตัวนะปิ้งห้าหกหกศูนย์นะเพราะพี่ตีได้สี่ตัวนั่นเองนะครับประมาณนี้เลย ตีไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วพี่อ่ะของพี่นะสำหรับพี่นะพี่อ่ะได้อีกชั่วโมงหนึ่งพี่อาจจะทำได้แล้วน้องๆเดี๋ยวพี่จะ เอ เอฟ เค ดูนะครับเดี๋ยวท้ายคลิป เอ เอฟ เค ดู เดี๋ยวไปดูดันที่สี่ดีกว่าทุกคน ดันที่สี่นะครับก็เอ่อนี่ไง รูนห้องสิบหกรูนนะครับน้องๆต้องมาถึงสิบหกนะสิบหกห้องแล้วก็มันจะมี dungeon สี่นะกดเข้าไปเลยนี่ มันเป็นสามช่องนะครับสามอ่ะมันก็เหมือนดันหนึ่งกับดันสองนะครับแต่มันต้องสามทางอ่ะพี่มองว่าลงสักสามคนอ่ะน่าจะไหวนะครับน่าจะไหวเลยแหละอ่าเดี๋ยวดูดิอุ้ยได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าตัวฟรีๆทุกคนแนะนำว่าให้ลงเลยนะครับตอนนี้มีคนติด top อ่าด่านที่สามร้อยกว่านะครับสามเจ็ดสามเลยอ่ะโอ้ top ตอนนี้โหดอยู่นะเนี่ยประมาณนี้เลยครับทุกคนลงดันสี่ก็ประมาณนี้แนะนำว่าให้ลงสามคนกำลังดีนะครับประมาณนี้เลย อัปเดตก็มีประมาณนี้แหละต่อไปก็เอาลงออร่าดาบนะเพราะพี่ยังไม่ไหวนะเพราะพี่เป็นสายฟรีนะครับพี่ยังไม่ถึงสุดเลยนะครับออร่าแล้วก็ดาบยังไม่สุดเลยนะครับแล้วก็แรงด้วยนะเดี๋ยวพี่จะ เอ เอฟ เค เลยแล้วกันอัปเดตนี้ไม่มีกิลมัวแล้วก็ปลดด่านไม่มีนะปลดด่านกิลมัวยังไม่มีนะครับไม่มานะน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่วันศุกร์นั่นแหละพี่มองว่านะเดี๋ยวพี่ขออนุญาต เอ เอฟ เค ก่อนนะ ว้าวเสร็จแล้วทุกคนมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยผลปีศาจ เฮ้ยมันเป็นผลปีศาจเหรอทุกคนเฮ้ยเท่จัดผลปีศาจเย้โคตรหล่อครับผลปีศาจโคตรแหลกอ่ะเนี่ยออร่าโคตรแหลกเลยเนี่ยเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนออร่าอยู่นะครับทุกคนออร่าแม่งโคตรแหลกเลยน้องๆไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมคลิปพี่แหลกนะครับก็คือออร่าแม่งโคตรฟุ้งเลย ออร่าโคตรฟุ้งอ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ว่าจะเปลี่ยนออร่าอยู่นะทุกคนออร่าอย่างฟุ้งอ่ะน้องๆคอมพี่โคตรแหลกเลยเพราะออร่านี่แหละกับฟุ้งเกินก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละทุกคนเดี๋ยวพี่ทิ้งโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวพี่ปักหมุดให้ละกันโอเคป่ะทุกคนก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับก็ถ้าน้องๆชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ NamDaeng ต่อไปช่องได้เติบโตขึ้นไปนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพี่ไปทุก map นะครับใน map Roblox นะพี่ไปทุก map เลยไม่ต้องห่วงเลยนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับ bye bye ทุกคน
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโนแค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้ smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไปตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก